สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ เรียนออนไลน์ by ครูกล้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นเทคนิค นะครับ เล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้แอปพลิเคชัน Kinemaster นะครับวันนี้คุณครูตามคลิปเบื้องต้นแล้วนะครับจะเห็นว่าเป็นตัวอักษรเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวในตัวอักษรได้ด้วยวันนี้เราจะมานะครับเรียนรู้กันนะครับไม่ยากเลยนะครับโอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้าไปที่ Kinemaster แล้วก็เข้าไปที่โปรเจกต์ตรงนี้นะครับเราเน้นงานที่ 16:9 นะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยครับ โอเคเบื้องต้นนะครับเมื่อเราได้เข้ามาหน้า Kinemaster แล้วนะครับเราหาพื้นหลังก่อนพื้นหลังเราจะใส่สีดำนะครับ ลองเข้าไปที่ Media ครับ เข้าไปที่ Media แล้วหาพื้นหลังครับคุณครูใส่สีดำ นะครับแล้วก็ลองขยายขึ้นนิดนึง นะถ้าคุณครูพูดเร็วไปนักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ โอเคคราวนี้เราก็จะเริ่มพิมพ์ตัวอักษรนะครับคุณครูก็จะใช้คำว่า banana แล้วกันนะครับ B A N A N A อันนี้เราก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้น นะครับคราวนี้เราก็ จะ เปลี่ยนฟอนต์ให้ตัวอักษรมันหนาขึ้นคุณครูให้มันหนาขึ้นโอเคนะครับ เมื่อเราได้ตัวอักษรมาแล้ว นะครับนี่คือตัวอักษรเราต้องการจะ นำ ภาพเคลื่อนไหวให้มันอยู่ข้างในตัวอักษรวิธีการทำไม่ยากครับ ทีนี้เราก็ต้องไปเตรียมวิดีโอก่อนนะครับเราไปเตรียมวิดีโอก่อน เมื่อเราได้ตัวนี้นะครับเราจะไปนำเอากูจะเอาเอฟเฟกต์ในเรื่องของไฟแล้วกันนะครับเอาไฟเข้ามาไปที่ layer ครับ คุณครูก็ไปนำไฟนะครับเป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้คือสามารถโหลดได้ใน YouTube นะครับเป็นไฟแต่ว่าเป็น green screen โอเคก่อนอื่นเราก็ต้องไปตัดก่อนครับ ไปตัดโดยใช้ chroma key ตัด สีเขียวออกก่อนเห็นไหมครับตัดเรียบร้อยแล้ว นะครับเราตัดสีเขียวออกแล้วนะแต่ก่อนอื่นนักเรียนดูนะครับดูความตอนนี้ chroma key สีเขียวมันยังออกไม่หมด นักเรียนก็สามารถนะครับไปเลื่อนตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ไปเลื่อนได้ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ ขยายครับลองขยายดู นะครับแล้วไปวางทับไปก่อน เสร็จแล้วไปคำสั่งนี้ครับ นี่ครับคำสั่งนี้ครับ การ ผสมนะครับเราต้อง ติ๊กแล้วต้องแตะไปที่ layer ของรูปไฟก่อนนะครับ แตะเสร็จแล้วเราก็ไปหาคำว่าการผสม แล้วก็ไปหาคำว่าการแบ่งตัวนะครับ ไปครับแตะไปทีสังเกตมาแล้วครับลอง play เล่นดูเห็นไหมครับง่ายมาก ง่ายๆเลย ง่ายจริงๆโอเคคราวนี้สมมติ เรา ครูจะอธิบายการใช้ในเรื่องของจุด3จุดนี้ด้วยนะครับจุด3จุดนี้มีไว้ทำอะไรโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับจุด3จุด ครูจะ Copy ครูจะคัดลอก layer นี้ ครูก็ไปกด3จุดครับ แล้วก็กด คัดลอก สังเกตนะครับเห็นไหมครับว่ามี layer เข้ามาอีกอันหนึ่ง นี่ครับ layer นะครับเป็นการคัดลอกครับคุณครูก็จะ นำไฟเนี่ยเข้ามาแต่ ให้มันใหญ่ขึ้น เราจะได้ layer 2อันพร้อมกันโดยการกดเนี่ยครับกดคัดลอกง่ายๆครับแตะทิ้งไปแล้วกด3นี้ครับเห็นไหมฮะลองได้ดูครับก็จะมีไฟเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมครับไม่ยากเลย โอเคคราวนี้เป็นวิธีที่2นะครับเราจะนำวิดีโอ3วิดีโอมาใส่ซ้อนในตัวอักษร2ตัวบานานานะครับลองดูโอเคครับ วิธีจะเหมือนเดิมครับเราก็ไปที่ media ไป layer media แล้วก็ไปนำวิดีโอเข้ามา ครูเอาวิดีโออันแรกเข้ามานะครับเป็นภาพเคลื่อนไหวครูก็มาใส่อันแรกใส่ตัวนี้ ถ้าไม่นั่นก็ ใช้คำสั่ง crop ตัดนะครับ เสร็จแล้วโอเคครับ คำสั่งเดิมครับไปที่ผสม แล้วก็กดการแบ่งตัวมาแล้วครับตัวแรก เห็นไหมครับ มาแล้วครับตัวแรกคุณครูปิดเสียงของ วิดีโอก่อนนะครับตัวที่2ครับคุณครูจะนำ วิดีโอ ตัวต่อไปวิดีโอนี้ครับ มาใส่ลองตัดก่อนนะครับ ได้แล้วโอเคคราวนี้เราก็ไป คำสั่งเดิมเลยการผสมไปที่การแบ่งตัว วิดีโอที่2มาแล้วนะครับต่อไปเอาวิดีโอตัวที่3ครับเหมือนเดิมครับ เอานี่ แล้วก็คำสั่งเดิมครับการผสม การแบ่งตัว เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะปิดเสียงเอานะครับคุณครูจะปิดเสียง เพราะมันเป็นวิดีโอ ลองเล่นดูครับ เห็นไหมครับ intro เก๋ๆเข้ามาแล้วนะถ้าไม่สนใจ เราอาจจะใส่เพลงเข้าไปเพลงคุณครูก็จะไปโหลดในวิดีโอมานะครับอันนี้เป็นตัวเพลงนะ แต่อันเนี้ยเป็นเพลงที่จาก YouTube เราจะใช้แต่เพลงเราก็แค่เอานิ้วปัดลงข้างล่างง่ายๆครับวิธีง่ายๆเอ้าลองเล่นดูครับ เอาเพลงยังไม่มา เอาตัวนี้ข้ามไว้ก่อนละกัน ถ้าจะใส่เพลงนักเรียนก็ลองใส่ sound เพิ่มต่างหากได้นะครับ ง่ายๆเองนะครับ เห็นไหมครับว่ามือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำงานอะไรได้หลากหลายแล้วนะครับ โหลด Kinemaster มาใช้กันนะครับ อยากทำกราฟิกโดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ เราลองใช้ ในโทรศัพท์มือถือ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ลองไปทำศึกษาลองไปเล่นดูนะครับ เป็นอินโฟกราฟิกเก๋ๆก่อนที่เราจะสอดเข้าในคลิป โอเคนะครับ วันนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เรียนออนไลน์ by ครูกล้วยครับ บ๊ายบาย